อากาศดีมากเลยครับ อากาศดีมากๆเลยวันเนี้ย ไม่มีแดดนะครับ ไม่มีแดด โอ้ย เย็นสบาย ผมอยู่กลางแม่น้ำโขงครับ กำลังเดินทางกลับครับ เอารถมาส่งฝั่งลาว ที่ปากซันนี่แหละครับ ตอนนี้ผมเดินทางกลับ ได้รถเปล่ามาคันหนึ่ง พอได้ค่าน้ำมัน เขาฝากครับ เขาฝาก ที่จริงไม่ใช่หน้าที่ของผมหรอก แต่ทางแพลาวเขาเห็นคันเดียว เขาไม่คุ้มที่จะมา เขาเลยฝาก ก็เหมือนกัน ฝั่งผมก็เหมือนกัน บางทีเราไม่คุ้มที่จะไป เราไม่คุ้มที่จะบรรทุกอันนี้มาข้ามฟาก เราก็ฝากแพลาว ก็พึ่งพาอาศัยกัน ดูเครื่องครับ ดูเครื่อง ดูเครื่อง เดี๋ยวจะเข้าไปดูห้องเครื่อง ผมจะเข้าไปห้องเครื่อง จะถ่ายภาพให้เห็นเฉยๆ ผมจะไม่พูด เพราะมันพูดไม่รู้เรื่องหรอก เดี๋ยวผมออกมา ผมจะเล่าให้ฟังว่ามันคืออะไรนะครับ ก็เคลียร์งาน ผมก็เลยล้างเครื่องมือ เตรียมกลับบ้านหนองคาย เคลียร์ลูกเก่า ต้องกล้าครับ ต้องกล้า ผม ทำเกียร์สองลูกที่ซื้อมาใหม่เนี่ย ผมไม่ตามอาจารย์นะครับ ผมไม่ตามคุณปู่กล้าได้กล้าเสีย เพราะคุณปู่ทำแบบหนึ่ง ผมทำอีกแบบหนึ่งคือผมใช้ ชิ้นส่วนเดิมของเกียร์ที่ซื้อมานะครับ ผมใช้ตัวระหว่างราวบนกับราวล่างเป็นตัวเดียวตัวเดิมตัวเก่าผมไม่ดัดแปลงจุดนี้ นะครับผมเพียงถอดชิ้นส่วนที่เป็นเกียร์2 3 4 5 6 7เอาออกผมใช้1กับถอย แล้วตัวถ่ายกำลังคือ ราวบนกับราวล่างตัวหน้านะครับผมใช้เฟียงเดิมเห็นไหม นิ่งชาเข้าเกียร์ได้ง่ายราวกับว่าเป็นเกียร์ท็อก นี่คือความกล้าที่จะตัดสินใจของผม กัปตันชอบมากครับยิ้มเลย เครื่องไม่ต้องเร่งสับเกียร์เข้าง่ายเดินเบาผ่องเลย กล้าได้กล้าเสียนะครับถ้าแนวคิดผมเป็นแบบนี้ผมก็เล่นแบบนี้ตามสไตล์ของผม นี่กัปตันใหญ่นะครับ แกก็นั่งสบายแล้วนับเงินจนมือไม่มีลายแล้ว ก็มา ซื้อไอ้นี่ไป ว่าจะเอาเสื้อแอดเวิร์ดไปสัก4 ขวดขวดละ400 กว่าบาท จะซื้อ เสื้อแอดเวิร์ด ขวดละ450เอากลับไปหนองคายไปฝากพี่น้องผมฝากเจ้าของอู่เหมือนกันเพื่อนร่วมสายอาชีพ ฝากเจ้านายเฒ่าแก่ต่างๆคนละขวดละขวด เพราะตรงนี้มันถูกครับเซอร์จริงนะครับไม่ใช่เซอร์ปลอมจะบอกให้ เดี๋ยวผมจะซื้อไป เอาเบียร์ไป 2-3 ลังเอาบุหรี่ไปสัก10 ตุ๊ด แต่ก็ผิดกฎหมายนะครับเขาไม่ให้มากปานนั้น ก็ต้องเสี่ยงดูถ้าเขาจับได้ก็ แก้วจ๋าแล้วไม่ฟังเสียง ถ้าผมผ่านไปได้ผมก็จะไปฝากพี่ฝากน้องผมเฉยผมไม่ขายหรอกของนี่ ขายทำไมเสียความรู้สึก อ้าวพูดออกเฟซเดี๋ยวตำรวจก็ดักจับอยู่แถวนั้นโอ้ชักอะไรตาเบิดแก กำลังจะถึงฝั่งนะครับ กำลังจะถึงฝั่ง ถึงด่านศุลกากรบึงกาฬ ผมมาจากนู่น ผมมาจาก ปากซัน เสียงลูกน้องผมบักกัปตันมันบอกว่า จะมาอีกเที่ยวหนึ่งตาวันนี้ใส่เต็มกล่องอ้าวแสดงว่าต้องมีรถอยู่ข้างบนอีกเนี่ย ใส่รถหนักใส่รถน้ำมันระวังมาก็ให้วิ่งถ้ามีรถวิ่งให้วิ่งเต็มที่เลยวันนี้วันอาทิตย์ พรุ่งนี้วันจันทร์ยิ่งรถเยอะนะครับ ใจผมก็อยากให้วิ่งเต็มหมัดนี่แหละพังให้มันพังไป ผมเป็นคนแบบนี้นะครับ โอ้ลมครับท่านอากาศดีมากเนี่ยอาจบรรยายอาจ รบกวนเสียงบรรยายของผมนะครับ ผมหนีไกลห้องเครื่อง ไปแถวนั้นพูดไม่ได้หรอกเสียงเครื่องมันดัง คือนิสัยผมไม่ใช่ สร้างเสร็จซ่อมเสร็จแล้วกลัวนะครับใส่ให้เต็มใบไปเลย เอาให้เต็มที่พังให้มันพังตรงนี้ตรงช่วงที่ผมรับประกันอยู่นี่ ไม่ใช่ผมหันหลังออกไปแล้วก็ปุ๊บมีปัญหาผมไม่ชอบ ผมไม่กลัวหรอกเวลาผมซ่อมให้เสร็จซัดมันเต็มหมัดเลย พอมันพังก็ให้มันพังผมจะแก้ไขให้ โอเคครับ ไม่ได้ซื้อหรอกถ้าผมมาเองผมไม่ได้ซื้อเบียร์เนี่ยเบียร์ลาวเนี่ย เดี๋ยวให้ดู ผมไม่ได้ซื้อครับ เขาให้ผมเฉยๆเพราะผมก็พี่น้องทางฝั่งนี้พวกเจ้าหน้าที่ทางฝั่งลาวเขาก็รู้จักผมนะครับเขาก็ยื่นให้ผมมากิน แต่บุหรี่ซื้อเขา <laughs> บุหรี่ต้องซื้อเขา นะครับ เราจะหยิบมากิน 2-3 กระป๋องเขาไม่ได้ว่าอะไรเราแล้วผมก็เป็นบุคลากรเป็นเขาเชื่อมั่นเขาไม่ใช่หรอกคือผมเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขานับถือผมนะครับเห็นหน้าผมเขาก็ดีใจเขาเอาเบียร์ฝาก ก็แค่กินนะครับ แต่ถ้าเราจะเอาไปกินมากๆกว่านี้ก็อย่าเสี่ยงเลยดีกว่าผมพูดเล่นเฉยๆนั่นน่ะผมพูดเล่นผมเคารพกฎหมายอยู่แล้วล่ะผมไม่เอาหรอก ก็บอกว่าอากาศดีนะครับอันนี้วัดป่าพันลำครับที่ผมเคยขึ้นไปทำวิดีโอต่างๆนั่นนะ เนี่ยสุดตรงนี้สุดตรงชายป่าเนี่ย ไปนู่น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  ไป นู่นจนถึงท่าแพท่า กรมศุลกากร ท่านแม่ชีปลูกผักปลูกอะไรต่างๆนานาอยู่ชายโขงแต่เข้าไปในวัดเข้าไปในป่าจะไม่ทำนะครับไม่แตะต้อง ทำคือปล่อยให้เป็นดงดิบไปแบบนั้นนะครับ อารามไม่วัดนี้ไม่เน้นที่จะทำอะไรที่เป็นถาวรวัตถุโบสถ์กุฏิศาลาวิหารอะไรไม่ต้องนี่แค่มีกุฏิ